ของน่ะสิไปกินนำเขาเจ้ากินพวกเนื้อพวกก้อยนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้นี่บ่สะใจ ก็เลยชวนหมู่ว่าปะเฮาปะไปกินข้าวอยู่เรือนเฮามันม่วนกว่า
อืม
มันจ่อยกว่ากินนำเขาเจ้า ก็เลยพากันขนแนวอยากแนวกินมากินอยู่เรือนหลังเก่าหลังนี้ล่ะ
อืม อ๋อคนเอากินมากินอยู่นี่
แม่นที่บ้านเลขที่สี่ห้าหกนี่ล่ะ
นั่น อ่า
แต่ว่าหลาได้เบิดเลยได้สามตัว
อืม
ปลานิลสามตัวไม่มีเกล็ดแล้วก็บ่ตาย
อืม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมือนีแอดไพซีมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแอดใหม่นะครับล่าสุดฝันครับฝันแนวฝันใดแค่สองตัวนะครับผมรุ่นน้ำกันนะครับผมเมื่อวานเนี่ยอู้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักได้แล้วละเพิ่นว่าดึกขึ้นดึกขึ้นเพิ่นว่าจับเอาจับเอานะครับผมอ่าเราลุ้นน้ำกันว่าแอดใหม่
เออมื้อนี้
ฝันว่าอย่างใดว่าอย่างใด
วะมื้อนี้มีเลขลับมาอยู่
เลขลับ
แม่น
เลขลับ
คันเพิ่นฝันนี่แม่นขนาดเลยคันเพิ่นฝัน
แม่นบ่
แม่น
เลขลับพร้อม
เลขลับ
ปาด
อืมเดี๋ยวหลาไปเอาโทรศัพท์ได้ค่ะ
เดี๋ยวโอ้โหไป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 เลขลับเลขลับผู้ใดน้ออยากฮู้ได้บั่นผู้ใดรับมาแต่ใส่ไปแล้วแอดไม่ไปเอามาแล้วเอาปากกาสมุดมาพร้อมเด้อกระดาษอยู่เทิงพุ่นเทิงเทิงนู่นเขียนไว้โอ้เลขลับคันเพิ่นฟันน่ะแม่นคักอยากฮู้อยู่ว่าเป็นผู้ใดนะครับผมที่ไปที่มาจังใดนะครับผมตรงกันบ่ถ้าตรงกันกับของแอดกาตรงกับของแอดไม่นี่ก็จัดบึมบัมเลยนะครับล่าสุดนี่คุณแม่นะครับแม่สร้างปันพระนะครับเนาะคุณแม่เพิ่นฝันคนหอบเนื้อหอบหยังคนมาเต็มเฮียนหลังนี้เลยเพิ่นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งห้องขึ้นมาบอกว่าซุมเจ้าพากันไปหาซื้อแต่ตัวอื่นหาหกนี่คือบ่ซื้อเพิ่นว่าพากันเอาไปแบ่งกันเพิ่นว่าโอ้คักนี่คักคักคักงอนนี้
แต่ว่าเลขเพิ่นบ่ตรงคือกับเลขเราดอก
แม่นบ่
เอ้
เลขลับแม่นบ่นี่
เลขลับ
โอ้มีฮอดเลขลับ
ลับมาเมื่อคืนนี้
แม่นคักแม่นบ่เป็นตาซื้อนำบ่
อยู่ไสล่ะ
ทำไมเป็นตาซื้อนำบ่แม่นคักแม่นบ่ที่ลงทุนนี่
เพิ่นว่าให้ว่าน้าบอกเพิ่นว่าจั่งซี้
หน้าบอกมันว่า
แม่น
หกแปดหน้าบอกมันละเลขลับหน้าบอกมันบ่
อืม อืม
เลขลับหน้าเลขลับหน้าเอาเลขลับหน้าเอามาทีนี้เอาเอามาเลยงัดออกมาเลยตัวใดมีหลายตัวปะคันหลายตัวนี่สิบ่ค่อยสู้กันได้
เลขสองตัวมีสองคู่เท่านั้น
อ๋อสองตัวมีสองสู้เอาวางมาเลย
สองหกกับสองแปด
สองหกกับสองแปด อืม
ส่ำนั้นล่ะจ้ะ
แค่นี้
จ้ะ
สองหกกับสองแปดเอายกให้นะ ว่าเลขสองแปดนี่มันจุดจุดอยู่นี่เต็มหน้าปูอยู่ไหมสองแปดไหม
เพิ่นว่าอั่นเลขลับเลขลับหน้าบอกเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
เลขลับหน้าบอก
จ้ะ คันเพิ่นฝันนี่เข้าทุกงวดจ้ะแต่ว่ายกเว้นแต่ว่าเพิ่นบ่ฝัน
อืม ว้าเราคือสื่อสามแปดเวลาแท้
<laughs> เพราะว่าอั่นเพิ่น เพิ่นอั่นฝันแหมอยู่ไสล่ะ
มันบ่ ป๊าด ซื้อสามแปดไว้บักหลาย เฮ้ยบ่ออกสองแปดก็สิบ่นั่งบ่กินข้าวบ่ใส่กลับเท่านั้นแหล้ว อันนี้เลขลับเอามาเว้าความฝันบัดทีนี้ เอาเอาได้แล้วได้แล้ว ฝันว่าจั่งใด
เอาฝันได้นี่
ฝันเมื่อวานนี่
อ๋อ
เมื่อคืนฝันบ่ซั่น
ว่า เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
เออเอาฝันเมื่อวานก่อนฝันที่ว่าได้ปลาได้หยัง
เมื่อวานนี่ล่ะฝันคล้ายๆคือไปกับ เรือนหมู่นี่ล่ะ
อืม
เรือนหมู่เรือนพวกนี่ล่ะบัดทีนี้ล่ะไปแล้วแม่นบ่ไปทีนี้หั้นมันอั่น แล้วกับหมู่เนี่ยสิย่างไปอิหยังนี่ล่ะบัดนี้มันมีสายน้ำผ่านมาแม่นบ่
อืม
สายน้ำผ่านมาบัดนี้เขาเจ้าคั่วเกล็ดปลานิลออกคั่วเกล็ดปลานิลออกแล้วก็เอามาลอยน้ำ คั่วออกคั่วออกก็เอามาลอยน้ำปลาทั้งหมดมีสามตัว ปลามีสามตัวปลานิลบ่มีเกล็ดลอยน้ำมา
อืม
บัดนี้ผู้เฒ่าบักเชิงบ่ว่าผู้เฒ่าดอกบัดนี้เลยมีผู้หญิงเอาสมวกมาแทงปลาสามตัวดึกขึ้นเทิงฝั่งสามตัวดึกขึ้นเทิงฝั่งสามตัวบัดนี้นี่ปลาสามตัวนั่นน่ะ
อืม
ก็ยังบ่ตายเดะแต่ว่ามันมีรูรูคือรูเลขศูนย์อยู่อยู่ตรงกลางปลา
อืม อืม อืม
นั่นล่ะบัดนี้ล่ะเลยเอาใส่ถุงหูหิ้วน่ะถุงอิหยังเขาเจ้าเอิ้นถุงใส่กับข้าวล่ะ
เออทุ่งหิวน่ะ
นั่นล่ะ เอาใส่ในนั้นน่ะสามตัวแล้วเลยถือออกมาในบ้านกลับบ้าน นั่นล่ะ
ถือมาเฮียนหลังนี้
แม่น
นั่นยังกลับมาเฮียนหลังนี้อยู่
กลับมาเรือนหลังนี้ ช่วงถัดก่อนล่ะจะฝันเห็นปลาน่ะ แล้วก็ฝันว่าในบ้าน บ่ได้เดะเนาะ
อืม
คือสิบ่งงแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ
อืมงงอยู่ล่ะ
แม่นบ่
งงแหน่จักหน่อยล่ะเอาเว้ามาโลด
งงแหน่ก็อย่ารีตั่วเนาะ <laughs> อย่ารีเด้อจ้าเด้อ
<laughs> งงแหน่อย่ารีเด้อครับเด้อคอยคอยฟัง
ก่อนก่อนสิอั่นได้ปลานั่นน่ะฝันว่าเขาเจ้าล้มงัวขางัวขาควายอยู่ในบ้าน
อ่า
มันที่นี่เจ้าของก็เข้าไปแจมนำเขาเจ้าได้ว่าเจ้าของน่ะสิไปกินนำเขาเจ้ากินพวกเนื้อพวกก้อยนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้นี่บ่สะใจก็เลยชวนหมู่ว่าปะเฮาปะไปกินข้าวอยู่เรือนเฮามันม่วนกว่า
อืม
มันจ่อยกว่ากินนำเขาเจ้าก็เลยพากันขนแนวอยากแนวกินมากินอยู่เรือนหลังเก่าหลังนี้ล่ะ
อืม อ๋อคนเอากินมากินอยู่นี่
แม่นที่บ้านเลขที่สี่ห้าหกนี่ล่ะ
นั่น อ่า
อันนี้คืนที่ว่าฝัน ก่อนได้ปลาวันนี้เว้าเรื่องปลาใหม่หา
อ๋อฝันกันเลย
เอฟ ซี งงเนาะ
อ่า
บัดนี้นี่ มื้อคืนมาเราได้ฝัน ฝันว่าได้ปลา สามตัวปลานิลไม่มีเกล็ด
ปลานิลสาม ปลานิลไม่มีเกล็ดสามตัวแต่ตรงกลางนี่เป็นคือเลขศูนย์นี่ฮู้ซื่อวืออยู่
จ้า จ้าเป็นรูเพิ่นดึงสมองออกมันก็เป็นรูแล้วไปส่องเบิ่งแต่ว่าหลาได้เบิดเลยเดะสามตัว
อ่า อ๋อ อืม
ปลานิลสามตัวไม่มีเกล็ดแล้วก็บ่ตาย
อืมบ่มีเจ็ดกับบ่มีเจ็ด
จ้า
เป็นแปด สามตัวกับสามเอ้าตีใส่เลขเจ้าของให้มันถูกไปโลดแปดสาม
จ้า
ศูนย์แปดสาม สามแปดศูนย์นั่นน่ะซื้อโลด
จ้าอันนี้ก็เป็นแค่ความฝันเนาะ
บัด อืมความฝัน
หลาก็บ่รู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออกแต่ว่าคัน เอฟ ซี มาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ
ผิดแล้วล่ะ
จ้า
ผิดไว้แล้วสามแปดนี่
ผิดหลักมาผิดได้หลายล่ะคันว่าซั่นก็
<laughs>
คันถูกก็ เอาน้ำมาเป่าคันบ่ถูกก็เอาน้ำมาเป่าให้เด้อ
แปลว่าเอาหลายนะครับ เอาตัวเดียวตัวเดียวขอตัวเดียวนะ
ข้อตัวเดียวก็คือสี่หกจ้ะ
สี่หกตัวเดียว
สี่หกหกสี่กลับให้พร้อม
อืมแล้วแล้วแล้วมื้อแลงนี่
จ้ะ แต่เมื่อคืนนี่เราฝันว่าปู่เอ้ยคันเลขสิออกอันสามแปดนั่นขอให้หลานฝันดีเด้อว่าซั่นหลานเลยฝันฝันว่าหลานได้ที่แรกมันก็เชิงว่ากับหอยเด้ หอยน่ะจะอยู่ที่หลังแต่ว่าหอยน่ะก็คือหอยชัด เราฝันว่าอันเราได้ของเต็มกระตาเลย ของเต็มกระตา บัดนี้นี่มันมีเห็ดอีหยังบุมีเห็ดนำ มันมีเห็ดอยู่ในกระตาบัดนี้นี่อั่น หลังจากได้เห็ดได้หอยมาก็สร้างขึ้นสร้างขึ้นพวก เอฟ ซี เพิ่นก็มาถาม ว่าล่ะขอขอถ่ายคลิปน้องข้าวปั้นได้บ่ที่น้องข้าวปั้นเพิ่นฝัน
อ่า
อ่ะล่ะก็อยู่ในความฝันล่ะก็บ่อยากให้ถ่ายปานใดเนาะ ก็บ่ได้แพงดอกแต่ว่าอยู่ในความฝันล่ะบ่อันคล้ายๆล่ะบ่อยากถ่ายล่ะบ่อยากเว้าเพราะว่าเจ้าของเว้าบ่เก่งก็เลยว่าไปถ่ายนำแอดการ์เด้อระวังซีนบ่บัดทีนี้รถขายนม
แม่น
ก็เลยมาล่ะเลยว่าล่ะบ่เอาดอกนมน่ะว่าซั่นน่ะบ่อยาก
อืม
บัดนี้นี่เด็กน้อยจักมาแต่ไสส่ำข้าวปั้นนี่ล่ะ จักมาแต่ไสเล่นน้ำเต็มเลยเด้ เล่นน้ำ เต็มอยู่
อ่า
เด็กน้อยเล่นน้ำแหม เล่นม่วนว่าซั่น บักหลายหนึ่ง
อืม
นั่นล่ะ
นี่เลยมา
จ้า
เอาจบแล้ววันยกยกตัวเลขวันของแอดใหม่มีตัวใดเนี่ย
แต่
แต่
ลืมบอก
เริ่มเอาเว้ามา
ลืมบอก ก่อนละเสี่ยงเลขอันแปดสามสามแปดบ่เราฝันว่าล่ะพาอีแม่น่ะไปเข้าห้องน้ำจับแขนสู้แขนเราไปพู้นเดะ
อืม อืม
แต่ว่าเจ้าของไปหลงปล่อยเลาเลาเลยล้มลงแหม
ลมลงลาง
จ้าล้มลงนั่งแปะโลดเลยถามอีแม่เจ้าเจ็บบ่ว่าซั่นใครอยู่เป็นบ้านอนว่าแม่เจ้าของล้ม
อืม
ก็คือเรื่องเป็นคล้ายๆคือเรื่องแท้นี่เด้
อืม อืมเรื่องแท้ก็
ห้องน้ำกับห้องน้ำนี่เนาะ
เรื่องแท้ก็โยกกันไปคือกัน
จ้าเรื่องจริงก็โยกกันไปเงี่ยวคือกันบัดนี้แต่ว่ามื้อวานนี่อั่นมื้อวานนี่บ่ได้ยกดอกมีแต่อีพ่อเฮ็ดแต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันว่า
เออ อืม บ่แม่นสี่หกสิลงล่างบ่อายุแม่เพิ่นสี่หกเด้
จ้าแต่ละเสี่ยงเลขเสี่ยงอันเลขแปดสาม
สี่หก เชียงแปดสาม
แล้วฝันว่าได้ได้หอย
อืม
กับได้เห็ดเต็มกระตา
อืมอ๋อ
บัดนี้เลยมาเห็นแม่เจ้าของนี่ล้มอยู่ในห้องน้ำในเรือน
อืม
นั่นล่ะ
นั่งแปะลงเลย
นั่งแปะลง
โอ้ยสี่หกหกสี่ลงรางเป๊ะเลยว่าที่นี่แล้วสามแปดขึ้นบนพุ่นล่ะได้สามตัวพุ่นนะ
จ้า
เอาเอามักจัดบ่มักกะผ่านนะครับเด้อสำหรับแอดใหม่นี่บ่ค่อยออกคลิปปานใดนะครับผมถ้าออกมาก็สิยาวจังซี่ล่ะความฝันมันหลายขึ้นนะครับผมส่วนสิได้คลิปแอดใหม่บ่ธรรมดาเด้อครับผมไม่ธรรมดาเด้อได้อ่อยเอาปันเด็กน้อยพุ่นล่ะนะครับส่วนสิได้แต่ละคลิปนะครับคันได้มาแล้วบัดนี้ เอฟ ซี บางบางคนก็สิเบิ่งบ่ทันแล้วเพราะว่ามือเลขออกพอดีมื้อนี้นะครับให้ค่อยๆเบิ่งนะครับเด้อแอดก็สิฟ้าวลงคักแล้วล่ะ
แต่ว่าสี่หกล่ะปล่อยแต่โดนแล้ว แต่ว่าล่ะบ่ได้มาฝันคักจั่งซี้
เออ
คันมันฝันคักจั่งซี้น่ะก็ลองซื้อเบิ่งจ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
ฝันคักแม่นบ่
จ้ะ
ซื้อเบิ่งโลดซื้อไว้แล้วซื้อไว้ให้แล้ว
จ้ะ แต่ว่าก่อนปู่สิมาน่ะ ปู่มาบอกเรียบร้อยแล้วว่าแอดการ์สิซื้อลอตเตอรี่สี่ใบ แต่ว่าบ่รู้ว่าใบใด
โอ้รางวัลที่หนึ่งบ่น้อเนาะรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่
หล้าก็บ่รู้คือกันว่าว่าเลขใบใด เพราะว่าปู่มาบอกว่า เลขอิหยังวะ หล้าก็จำบ่ค่อยได้เนาะ แต่ว่าปู่เพิ่นบอกไว้แล้วล่ะว่า แอดการ์นั่นล่ะบอกปู่ว่าถ้าออกตัวนี้น่ะ
อืม
ผมได้แล้วเด้อสี่ใบเด้อปู่ว่าซั้นแอดการ์ว่าจั่งซี้
อืม อืม
นั่นล่ะ แต่ว่าหล้าบ่รู้ดอกว่าตัวใด
แล้ว แล้วปู่เพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
ปู่ก็เป็นปู่แขบังเฮาพู้นเด้อ
แล้วปู่แขกบ่เฮาอ๋อปู่เฮาอยู่สามหมอ
มา จ้า จ้า นั่นล่ะ
อืม
เว้าหลายมันหลาย เอาหกสี่สี่หกหั้นล่ะ กับแปดศูนย์สามหั้นล่ะจ้า
<laughs> เอาส่ำนี้
ซื้อเอาโลดจ้า
ซื้อเอาโลดเนาะคันมัก
จ้าผู้ละห้าบาทสิบบาท
อืมพอได้ฟัง
จ้า อย่าซื้อหลายเด้อจ้า
นะครับ ลอตเตอรี่ผู้ละห้าสิบใบหกสิบใบ
<laughs>
<laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางครับผมสวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีจ้าโชคๆมันมาน้ำกันจ้ามาแลง
ครับผมอ่ะ
โอ้มื้อนี้แอดใหม่คือเว้า
คือว่าเป็นการเป็นงานแถวมือนี้นี่แหละตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาแอดใหม่เว้าเป็นการเป็นงานเป็นเวียกกับมือนี้นะครับมีความมั่นใจและมีความแบบม่วนในคลิปนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ